ร้านนี้ก็บรรยากาศดีนะคะ Duz พูดอีกทีนึงว่าอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ หรือว่าเรา search ได้เลยนะคะ ปักหมุดว่ากระจกคุณค่านะคะ ไปได้เลยนะตรงนี้ น้ำที่เราสั่งวันนี้ก็อเมริกาโน่คนลดความอ้วนเนาะ แล้วก็ช็อกโกแลตมิ้นท์ของพี่เมย์นะคะ เค้กชาไทยของเราเองนี่ความอร่อยอยู่ตรงไหนนั้น ไปดูกันดูหน้ากันคนกินกาแฟอเมริกาโน่ไม่หวานไม่อะไรเลยนั้น หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาก็แบบ ไม่รู้รสไม่รู้อะไรแล้ว รู้แค่ว่าได้กินคาเฟอีนนะคะ ส่วนขนมนั้น อร่อย แอบหมอกินอีกแล้วอร่อยเจ็บๆเลยแหละ ก็แนะนำนะคะ พวกขนมอะไรพวกเนี้ยน้ำหวานเนี่ย ใครกินได้ใครชอบกินแนะนำเลยค่ะ อร่อยคือดี คือแอบกินจึ๊บนึงนะคะ คุณหมอ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่แบบว่ากาแฟที่บอกไม่รู้รสเมื่อกี้กินหมดแล้ว <laughs> คาเฟอีนนั่นแหละนะ บรรยากาศร้านคือดีนะคะ กระจกทั้งร้านนะคะ แน่นตึบตึบนับมากดีมากนะคะ มุมถ่าย